สวัสดีครับเลาะเป็นเลาะมาแล้วนะครับ เลาะเป็นเลาะ channel มื้อนี้พาพี่น้องมาทั้งบ้านหนองต่อแก้วอีกคลิปหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับมาที่ชัยพรฟาร์มนะครับ อยู่กับเจ้าของฟาร์มเจ้าของคอกพอดีนะครับนี่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อ
น้องฟิล์มครับ
น้องฟิล์มบอกโอ้น้องฟิล์มอายุหลายปานใด
ครับ อายุ 18 ปีครับ
18 ปี
ครับ
อายุ18 ปี
ครับ
ชื่อฟาร์มชัยพรฟาร์มเนาะ
แม่นครับ
เออชื่อแปลกๆไหมปกติชัยพรกับชอช้าง ไม่หันอากาศยอยักษ์พอพานรอเรือเลยจังซี่นะ
แม่นครับ
อันนี้มี ยอผู้หญิงมาคั่นกลางเนาะเออชื่อแปลกๆนะครับนี่ชื่อเข้าโรงเรียนก็เขียนจังซี่เลย
ครับ แม่นครับ
เออ <laughs> อายุ 18 ปี
แม่นครับ
ตอนนี้ที่คุยกันก็คือสิพามาเบิ่งงัวอยู่คอก
แม่นครับ อยากเปิดราคาขาย
อ๋ออยากเปิดราคาขาย
ครับ
เลี้ยงงัวมาโดนแล้วบ่
โดนแล้วครับ 5-6 ปีแล้วครับ
5-6 ปี
ครับ
ซื้อมาขายไปบ่หรือจังได
แม่นครับ ซื้อมาขายไป
โอ้ซื้อมาขายไป
ครับ
แสดงว่าเลี้ยงงัวซื้องัวมาขายนี่ตั้งแต่อายุ12 13เลยบ่นี่
ครับ
ผู้ใดพาเฮ็ด
อันพ่อใหญ่ครับ
พ่อใหญ่
ครับ
ผู้ใดพ่อใหญ่ชาติบ่
แม่นครับ
โอ้ <laughs> พ่อใหญ่ชาติควายงามเนาะ
ครับ ครับ
เราไปใส่มื้อนี่
ผมก็บ่ทันได้เห็นเลาอยู่ครับ แต่ว่ามื้อเช้าไปตัดหญ้านำกันอยู่
แม่นบ่
ครับ
อันว่าสิมาเบิ่งงัวเรานั่นล่ะ ว่าเราซื้องัวแพงๆงามๆไว้
ครับนี่ล่ะอยู่คอกข้างกันนี่ล่ะ
บ่ทันได้เห็น คอกข้างๆกันนี่บ่
แม่นครับ
เอาพาไปเบิ่งก่อนสั้นก่อนที่จะมาเบิ่งของเจ้าของเนาะ
ครับครับ
ไปเบิ่งของพ่อใหญ่ชาติก่อนพี่น้อง หาเจ้าของบ่เห็นก็ให้หลานเล่าเนี่ยล่ะพาไปเบิ่งนะครับนี่รอไปทางใดล่ะ
เลาะไปทางหน้า
ควบไปพูดเลยเนาะไปข้ามไป
ครับ
ขอขอบคุณบริษัทนิยมฟู้ดจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายพริกแกงสำเร็จรูปตราท่านขุน มีประสบการณ์ยาวนานมากกว่า 20 ปีนะครับ รับรองความสะอาด และปลอดภัยรสชาติเข้มข้นจัดจ้าน ตามสูตรปักใต้แท้ๆ100%อร่อยถูกปากถูกหลักอนามัยราคาย่อมเยานะครับ พริกแกงทุกชนิดคิดถึงพริกแกงท่านขุน จากบริษัทนิยมฟู้ดจำกัดอำนาจเจริญ มีจำหน่ายที่แมคโครทุกสาขาทั่วภาคอีสานนะครับ หรือต้องการแบบบรรจุซองนะครับ มีหลายขนาดหาซื้อได้ตามตลาดตามร้านค้าทั่วไป สั่งซื้อออนไลน์นะครับ ที่เพจบริษัทนิยมฟู้ดจำกัดอำนาจเจริญ กับพริกแกงท่านขุน คุณปรุงเองก็อร่อย ไปปัตตานีให้น้องฟิล์มนะครับพาไปเบิ่งงัวพ่อชาตินะครับ เพิ่นบอกว่าช่วงงัวแพงนะซื้อมาราคาแพงอยู่นะครับนี่ เหลืออยู่จากโคมนะน้องฟิล์มตอนนี้
สองโคมครับ
ของพ่อชาติเหลืออยู่สองโคมแม่นบ่นี่แม่นบ่
แม่นครับ
อืม
ตะกี้เพิ่นมีสี่หาโคมมาแล้วเพิ่นขายออกไป
โอ้
ครับ
อันนี้เพิ่นซื้อมา ช่วงใดเนี่ยน้องฟิล์มพ่อ
ช่วงงัวแล่นๆครับแสนกว่าบาท
แม่นี่บ่
แม่นครับสองแม่นครับ
แม่ละแสนกว่าบาท
ครับ
ป๊าดพี่น้อง เห็นเราบอกว่าซื้อมาแม่ละ150,000ว่าสั่น
ครับ
ช่วงงัวแพงเบิ่งที่ล่ะ
อันนี้เพิ่นมาเรา
ไสล่ะ
อันนี้ครับ
โอ้เพิ่นมาแล้วแม่นบ่
ครับ
เอาใส่
โอ้เจ้าของเพิ่น้มาพอดี
โอ มาพอดีมาพอดี
<laughs>
มาพอดีนี่ <laughs> มาพอดีก็จะได้แยกคลิปแล้วบัดตอนนี้นี่ แต่ว่าพามาเบิ่งก่อน
หมอหำรถเอาให้หมอหำเลยครับ
หืม
ให้หมอหำไปเลยจัดการเลย
เอาราคาดิ
ราคากับบ่ยากดอก
สิขายหลายบันไดคือบอกว่า นี่
ผมละ50,000ไป
ฮะ
ผมละ50,000
โคมละ50,000โคมละ50,000เอาจังซี่มาพ่อชาติมาแล้ว คุยน้ำแม่จังหน่อย เอามาให้ พ่อชาติก่อนลูกไปใส่มานี่
เจ้าไปไสมาก็นำหาเจ้าอยู่
<laughs> หาเราเบิ่งควายงาม <laughs>
เอาไว้ในนี้ล่ะ
เอาบ่ได้บ่ได้ต้องเสียบต้องเสียบ บีบเจ้าบีบ
ผมซื้อควายมาใหม่ในตัวหนึ่ง
โอ้เห็นหลานบอกอยู่บีบบีบของเธอกันน้องฟิล์ม บีบมันจะง่ายออก
เบิ่มพันล้าน
เออสั่นตัวอ้าวพอดี พอชาติมาพอดีสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
อันน้องฟิล์มนำหาอยู่บ่เห็นว่า บางเมื่อเช้านี่ ไปตัดหญ้านำกันอยู่เพิ่นว่านะครับนี่ ก็เลยให้น้องฟิล์มพามาเบิ่งงัวพ่อชาติก่อนนะครับนี่ใสที่ว่ามีอยู่สองโคมนี่แม่นบ่
ครับ แม่นี่โคมหนึ่ง
สองโคมนี่โคมหนึงแม่นบ่พ่อ
ครับนี่โคมหนึ่ง
ท้องอยู่บ่นี่
บอครับไอ้เป็นแม่เลี้ยงลูกครับ
หืม
แม่เลี้ยงลูกน้อยครับ
ลูกได้จักเดือนมันคือยังอ้วนดีแท้
ลูกก็ประมาณสัก2 เดือนนี่มั้ง
ลูกประมาณ2 เดือนแม่นบ่
ครับ
แม่นี่พ่อซื้อมาหลายปานใดตอนนั้น
ซื้อ150,000ครับ ก็ขายลูกแม่เพิ่นไปแล้วล่ะก็ได้เงิน
แม่ละ150,000
ครับเป็นลูกแม่
ซื้อ ช่วงงัวแลนๆเลยแม่นบ่พ่อชาติป๊าด
แม่นครับแม่นครับ แต่ก่อนเขาอ้วนเลยอ้วนเต็มดี
ซื้อมาตัวเดียวบ่150,000
แม่กับลูกครับ
โอ้ซื้อมาเป็นโคมคือกันแต่ว่าขายลูกกันไปแล้วบ่
แม่นครับ ลูกขายลูกไปแล้ว
ไปทุนบ่
บอครับบอขายไป70,000 กว่าลูก
ลูกขาย70,000กว่าเอ้า
ครับ
ก็ยังได้ราคาอยู่นี่ตอนนั้นน่ะ
ครับมันก็ขายตอนงัวแลนคือกัน
โอ้ขายตอนงัวแลน ขายลูกไป70,000กว่า เหลือแม่มัน75,000
ครับ
คือค่ามันยังค้างอยู่75,000ได้พี่น้องพ่อเราซื้อมาแม่กับลูกมัน150,000เนาะ
ครับ
นี่แต่ว่าตอนนี้ ยังได้ลูกน้อยอีกตัวหนึ่ง2 เดือนบ่พ่อ
ประมาณ2 เดือนครับ
ลูกตัวใดนี่
ลูก พ่อพันธุ์คุ้มฝูงครับในบ้านเขานี่ละเขาแก่ผสม
อ๋อพ่อพันธุ์คุ้มฝูงพ่อพันธุ์น้ำบ้านนี่เนาะ
ครับลองมึงจะได้ลูกตัวแม่มันบ่ได้
ผสมโตว่าซั่นเถาะ
ผสมโต
2 เดือน
2 เดือน
โอ้แต่ว่าแม่มันใหญ่ไหมพ่อศาสตร์รักษาเจ้าของดีแห้งแม่มัน
กินหญ้าเก่งพวกนี้กินฟางเก่ง
กินยาเก่งแม่นบ่ บ่ได้ให้หัวอาหารแม่นบ่พ่อ
บ่ครับบ่
ป๊าด
บ่ว่ามันถูกหลายก็บ่กล้าให้มัน
บ่ได้ให้หัวอาหารพี่น้องเบิ่งที่ละนี่นะครับนี่ ซื้อมา150,000กะเพิ่งขายลูกที่ติดมากับมันเป็นตัวเดียวแม่นบ่
ครับ
แล้วก็ลูกตัวนี้
ครับผม
บ่แม่นงัวทองแม่นบ่พ่อชาติมันคือมาอ้วนดีแท้โอ้
บ่ครับบ่ครับ
แล้วมันบ่ทันขึ้นเนาะเพราะว่าลูกมันเพิ่งได้2 เดือนเนาะ
ครับยั่งครับ
บ่ทันขึ้น
แต่สมง่ายงัวตัวนี้สมง่ายผสมหลอดเดียวติด
เปิด โอ
ทั้งสอง้แม่นี่ผมจงไว้นี่งวดนั้นขายหนีไปแล้ว
เปิดเท่าไหร่นะ
เปิดไว้ครบละ50,000ครับตัวนี้
โคมละ50,000
ครับ
เขาต่อรองได้อยู่บ่ล่ะ
ได้ครับได้
ต่อรองได้เนาะนี่
ครับครับ
เลี้ยงงัวบ่มีกำไรบ่
บ่มีกำไรเลยครับ <laughs> เห็นหมูขายก็อยากขาย หันไปทางใหม่เลย
เมื่อนั้นไปถ่ายคลิป
ครับ
ไว้อยู่ คอกพ่อผองเพิ่งเอาลงมาเช้านี่
ครับ
ว่าสิพามาเบิ่งงัวพ่อชาติบ้านหนองตอแก้วก็พามาแล้วนะครับพี่น้องนี่นะครับพามาเปิดราคาพร้อมนะครับเป็นลูกพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับ พ่อพันธุ์กับบ้านที่เขาหาเลาะผสมอยู่นั่นแหละเนาะนะครับนี่เป็นลูก ตัวเถิกนะครับอายุ2 เดือนแม่มั่นพอซื้อมา150,000นะครับสำหรับแม่นี่นะครับนี่ซื้อมาแม่ลูกนะครับแต่ว่าเดี๋ยวซื้อผ้าเบิ่ง ตัวมันคักๆพี่น้องนะครับนี่ สูงประมาณเท่าไหร่พ่อชาติ
140อยู่มั้งประมาณนี้ละ
140 145ได้อยู่ดอกเนาะ
ครับ
แต่ว่าแข้งขามันใหญ่ไหมนี่
ครับ
พอเราลอง50,000ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
มันเป็นงัวหูสั่น ผมหูยาวผมบ่เอาก็เลยแพงตัวก่อนหูยาว
บ่แม่นลูกกระทบ
ครับมันบ่เป็นลูกกระทบ
เป็นงัวบามันผสมไทยใหญ่ล่ะนี่แนวนี้เนาะนี่
ครับผมแมน อาจจะเป็นไทยใหญ่ละหลายกว่า
เป็นไทยใหญ่นี่เบิ่งเอาเบิ่งพี่น้องนี่หางเหืองหางลากดินพุ่นล่ะพี่น้อง เบิ่งเอา นี่เบิ่งหูเบิ่ง เขาเบิ่ง ขนตานะครับเบิ่งหน้า เบิ่งสีสันเบิ่งหนังเอาเด้อ50,000พอแล้วลดได้อยู่ พอแล้วว่าผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงมาเอาไปเลี้ยงผสมง่ายนะครับนี่ เบิ่งมันอ้วนดีล่ะ จัก40,000พ่อซื้ออยู่ได้พ่อ ขายอยู่บ่40,000
จะมาคุยกันเบิ่งครับ
อ่าน มาคุยกันเบิ่งพี่น้องเอาโคมนั้นผ่านไปมาเบิ่งโคมนี้
ผมมีลูกแม่ครับนี่
แม่
ลูกแม่ลูกผสมเทียมครับตัวนี้
ลูกผสมเทียมลูกตัวใดจำได้บ่
จำไม่ได้ครับ
จำบ่ได้แต่ผสมหลอด
ผสมหลอดครับ
ผสมหลอดอายุหลายปานใด
น่าจะ5 เดือนนี่มั้ง
5 เดือน
แม่ครับ
แม่มันซื้อมาหลายปานใด
ซื้อ70,000ครับ
แม่มันซื้อมา 70,000
ขายลูกผูไปแล้ว
โอ้ขายลูกผู้ไปแล้ว
ซื้อมาไล่เลี่ยกันนี่แหละครับ
ไล่เลี่ยกันแต่ว่าซื้อมา70,000
ก็ขายลูกผูไปใส่30,000
เหลือ40,000
เหลือ40,000กับลูกนี่
โอ้แต่ว่าใหญ่แห้งไหม นี่ขนาดมันยืนหลุบเอามามังไม่เบิ้ง
นี่รู้ไหม เห็นไหม
เบิ้งตีละ
สีแดงดีตัวนี้
ก็ยังกินนมอยู่เนาะลูกมันเนาะ
ครับกินนมครับกินนม
งัวกำลังกินนมอยู่ลูก5 เดือนแล้วลูกกระแดงดีนะครับนี่
ลูกแดงครับ
ตัวใหญ่แห้งไหมพี่น้อง พูดถึงความใหญ่เบิ่งตีละป๊าดพอสาดไปซื้องัวมาเลี้ยงนี่ซื้อแต่โค้งแนวนี้เนาะ
ครับ ลงทุนในเกือบล้านนะว่าหันจะขายเบิดลงทุนเกือบล้านซื้องัวว่าหัน
ซื้องัว
ครับจะลุบหลายแสน
อีหลีนั่นบ่พ่อสาด
อีหลีครับ
ซื้อมาขายไปนี่บ่
ซื้อมาไว้ถ้าขายมันบ่ได้ขายก็บ่มีลูกพวกมากเจ้ามากแต่บ่มีลูกสองแม่
เออเออ
ก็แห้งรูปหลาย
แม่ละเท่าใดล่ะซุมนั่นน่ะ
แม่ละ 7-8 หมื่นนี่ล่ะประมาณนี้ 90,000 จังซี่
โอ้ยแต่แม่นคักหลายเนาะพ่อสาดเนาะ
ครับก็เลยหันมาหาควายเดี๋ยวนี้
เออรูปหลายลงทุนเป็นล้าน แต่ก็รูปบ่พอล้านหรอกวะ
เหลืองัวอยู่นี่ <laughs> สังเห็นนี่แล้วเนี่ย
หลายปานใดโคมนี่เอา
โคมนี่เปิดเท่ากันแล้วครับ
เปิด 50,000 เข้ากัน
ครับ
โอ้แต่ว่าพ่อเลี้ยงแห้ง
ตัวนี้มันมีลูกเป็นลูกแม่
ต่อรองเอาเนาะ
ครับต่อรองได้
ต่อรองเอาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้งัวโค้งใหญ่ๆไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อลูกก็งามอยู่สีจัดจ้านดีเหลือเกินตัวนี้เสียดายบ่ได้ออกมาข้างนอกพี่น้อง
ครับ
นะครับนี่
เลี้ยงเขาสวนยังไว้
แม่นบ่
ครับ
โอ้นี่เบิ่งลูกประมาณ5 เดือนเบิ่งลูกมันเบิ่งโค้งเบิ่งอันนี้มันเคยแยกเด้พ่อแยกเด้
ไปน้ำกันซะครับ
ไปน้ำกันซะเนาะให้ต่อรองเอาเนาะ
เขากินนมอยู่
โอ้
ครับ
บ่ท่านขึ้นบ่พ่อ5 เดือน
ยังครับยังครับ
บ่ท่านขึ้นแม่นบ่
ครับสมเทียมคือเก่านี่ล่ะ
สมเทียมเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งมันโพดไหมงัวสมัยตะกี้ก็ถ้าแพงๆก็สิเป็นแสนคือว่านั่นล่ะ
ครับ
ซื้อมา 70,000แม่นบ่
ครับผม
ขายลูกมันไปแล้วตัวนึง
ครับ
ลูกตัวเถิกบ่
ลูกตัวเถิกครับขายไปเป็นพ่อพันธุ์ลูกมันงาม
ขายไปเป็นพ่อพันธุ์บ่
ครับแม่นครับ
โอ้นี่เบิ่งหางเบิ่งหยังมันพี่น้องเบิ่งเอานี่ลูกมัน5 เดือนบ่ท่านแม่มันบ่ท่านขึ้นพี่น้องก็คือสบ่โดนดอกสมง่ายอยู่บ่พ่อ
สมง่ายครับตัวนี้หลอดเดียวคือกันแม่ก็หลอดเดียว
สมง่าย หลอดเดียวติด
ครับ
อู้แต่สูงไหมสูงมันสูงกับแม่นี่บ่มันสูงกับแม่ข้างหลังนี่บ่
น่าจะสูงกว่านิดๆ
140กว่านี่ล่ะเนาะ145เนาะ
ครับประมาณเนี้ย
เอาเบิ่งเอาพี่น้องนี่พ่อเล่าห้อง 50,000นะครับต่อรองเอาเด้อว่าแม่สองแม่นี่นะครับ
ไปเลี้ยงเนี่ยเสียดายมันงัวดีๆมันก็หายากเลยเดี๋ยว
เป็นอย่างที่ใจออกแล้วพ่อศาสตร์
มันเมื่อยแล้วครับ
มันเมื่อย
เมื่อยแล้ว
อายุก็หลายแล้วเนาะ
อายุหลายว่าจะเลี้ยงจักสองตัวก็พ่องัวควายเลี้ยงควายสองแม่ก็
เลี้ยงควาย
ครับก็มันอ้วนเร็วแน่ครับควายมันอ้วนเร็วกว่างัวแน่
โอ้
แต่งัวก็ดีอยู่คือกัน
แต่ว่าเฮาไปซื้อมาช่วงแพงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แล้วก็ราคามันก็มาลงลงก็ลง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 มาเลยบัดตอนนี้
กับเบิดกำลังใจน้ำลำปีแต่กินนี่ล่ะมันมีปัญหางัวอยู่นี่ก็ได้ฉีดวัคซีนเบิด
แต่ว่างัวงามแห้งในพี่น้องโค้งใหญ่แห้งกระดูกกระเดี่ยวใหญ่แห้งนะครับนี่ลูกมันกระแดงลูกมันก็ใหญ่นะครับนี่ต่อรองได้นะพ่อสานเนาะ
ต่อรองได้ครับ
เบอร์โทร
097
097
125
125
5230
5230นี่เบอร์โทร
ขอโทษผมครับ
พอศาสตร์เลย
ครับผม
ปกติเป็นคนรับโทรศัพท์ง่ายบ่
บ่ค่อยได้รับ <laughs> เพราะว่างไว้บ่ค่อยได้ถือ
เบิ่งในเด้อบัตตานีเด้อ เบิ่งในเด้อบัตตานีเด้อเพราะว่าคลิปลงไปก็เพราะว่างัวมันใหญ่มันงามพี่น้องเฮาอยากได้ก็สิโทรมาน่ะนะ
ครับ ครับ
มันก็ บางเทื่อเขาโทรมาหลายเทื่อก็มันก็สิเสียโอกาส
ครับ
<laughs> เบิ่งเอานี่โคมหนึ่งพี่น้องนะครับแม่ลูกนะครับ ลูกเป็นลูกตัวเมียนะครับอายุประมาณ5 เดือนผสมหลอดจำพ่อบ่ได้นะครับ
มันหลายใบเป็นอัลบั้มพี่
โอ้ใบไหล
<laughs> มันสมหลาย
โอ้
สมงางว่าเป็น20,000 30,000ว่างั้น
โอ้ นี่
ม้วนสมบ่ติด
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอานี่
นี่เหลือม้วนมันสมไงนี่เหลือไว้
โอ้ก็เก็บไว้ตอนแรกว่าสิเลี้ยง
ครับ
แต่ว่าราคาบ่มาจักเทีย
มันอายุหลายแล้วผมก็บ่อยากเลี้ยงอีกแล้วเมื่อยแล้ว
ลงทุนไปหลายเลยพี่น้อง พอศาสตร์ว่าซื้องัว
ลุกไปเที่ยวละ5-6
เบิดเป็นล้านว่าซั่น
หมื่นเที่ยวละ
รูปเทอละ5-6 หมื่น
ครับแม่ก่อนนั่นซื้อ70,000ขายไป20,000เขายังบ่อยากให้อยู่
โอ้
แม่ก่อนนั่น ขาย
ขายไปว่างไว้ๆนี่บ่
ไว้ๆดิครับ
มันเป็นยังไงคือได้ขายมัน
ก็ บันทอนลงมาหญ้ากับบ่พ่อนี่ล่ะ
โอ้ใหญ่ยังซี่อยู่บ่พ่อ
ครับใหญ่ยังสี่ครับ
ป๊าดพี่น้อง
แม่นั่นผสมไปแล้วผสมติดแล้วล่ะ
คือมาซาแท้ผมก็ได้เนาะ แสดงมาแบ่งปันให้พี่น้องราคา บ่พ่อ20,000ว่าสั่นเขาให้ ผสมพร้อมเด้นี่เอามาเบิ่ง แม่นี้อีกเทื่อนึงพี่น้องนะครับนี่
กินหญ้าเก่ง หญ้ามีแต่บัวเด้อมีแต่บัว
บ่ได้หัวอาหารบ่ได้กินห้ามตัวพ่อ
บ่ครับบ่กินโพดบ่ให้มันกิน
กินโพดแต่บ่ให้มันกินเนาะ
<laughs> ครับต้นทุนมันสูง
แต่ว่าหญ้ากินหญ้าก็
ครับนี่หญ้าเกไรมันก็กินอยู่นี่
อ้วนดีทั้ งควายทั้งงัวไหมควายเราก็อ้วนงัวเราก็อ้วนนะครับนี่ อันนี้ โคมนี่เด้อพี่น้องเด้อลูกเพิ่งได้2 เดือน ลูกเป็นลูกตัวเถิกนะครับพี่น้อง ก็พอเราเปิดไป50,000ต่อรองได้อยู่ดอกต่อรองเอานี่พอเราอยากเอาออกเมื่อยว่าสั่น แต่ควายก็3แล้วเด้ไปเอามาใหม่อีกแม่นบ่
ครับ
มื้อนั้นมาถ่ายนั่นมีอยู่2ตัวแม่ลูก
ครับผม
ไปเอามาแต่ไสแล้วบัดตานี้
มาจากโคราชครับ
<laughs> เอาจนได้นะ <laughs> คนอยากเอานี่ก็เอาจนได้
เอาจนได้ครับ
เอาขอบคุณพ่อศาสตร์เด้อนี่เอาผู้ใดอยากได้ก็จัง
ครับผม
ทักมาโทรมาเบอร์โทรเดี๋ยวสิฝังไว้ให้ในคลิปนะครับพี่น้องนะครับเบอร์โทรสิฝังไว้ให้งัวพ่อเลี้ยงแห้งเด้อผมบอกเด้อพี่น้องเด้อสองแม่นี่นะครับนี่สองโคมนี่นะครับนี่ พ่อเล่าลอง โคมละ50,000นั่นคือราคาห้องนะครับโทรมาต่อรองกับพ่อเล่าเอานะครับ
ลดได้ลดได้ครับยกสองข้อแม่งลดได้หลาย
ลดได้ ลดสองโคมแห่งลดยกสองโคมแห่งลดได้หลาย
ครับผม
โอ้ยพี่น้องเอ๋ย ผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงมาเอาเด้อมาเอาเด้อ นี่ ใหญ่แห้งแล้วก็สมบูรณ์แห้งนะครับ งัวแดงหนังดีนะครับนี่
บ่เคยซื้อแพงจักเทื่อซื้อแพงตัวแรกในชีวิต <laughs> 150,000 ครับ
150,000 150,000สิขายอยู่50,000ต่อรองได้เอ้าพาไปเบิ่งลูกมันอีกเทื่อนึงนะครับนี่ คุ้มค่าคักพี่น้องผู้ใดซื้อไปนะครับ
ใจลูกดีอยู่ครับแม่นี่เห็นลูกเขานั่นแหละก็เลยกล้าซื้อเห็นลูกมันงามลูกตัวแม่
หรือผู้ใดอยากได้ไป เป็นแม่บอกผสมงัวว่ากิวกะ
ว่ามันหนาพุกว่ามันหนูพุกหน่อย
นี่เบิ่งลูกมันได้พี่น้องเด้อ
ขนาดพ่อพันธุ์อยู่กับบ้านนี่เนี่ย
นี่เบิ่งลูกมันพี่น้องนี่
<laughs> พ่อพันธุ์รับจ้างผสม
ขนาด พ่อพันธุ์รับจ้างผสมพ่อพันธุ์กับบ้านนี่
ครับ
มันให้ลูกยืนงามเนาะ
ครับ
เบิ่งลูกมันยืนงามแห้ง
นี่ก็เป็นพ่อพันธุ์ได้นี่
โอ
หมอนี่
้ นี่ขนาดลูก
บ่ได้จับได้บายจักเทื่อยังเชื่องเลยนี่
ผสมโต
เดี๋ยวจังกินจังน้อยจังกิน
<laughs> หรือจังกิน
สีบ่ต้องห่วงแม่นี่
<laughs> สีจัดจ้านดีเนาะ
ครับให้ลูกดีแม่น้ำนมดีน้ำนมหวาน
สีจัดจ้านแห้งนี่พี่น้อง
แต่ว่า ช่วงให้นมลูกก็สิจังซี่ล่ะกันช่วงท้องแล้วโอ้
เป็นธรรมดางัวให้นมลูกเนาะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวสภาพไปเบิ่งมันยืนหันข้างให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะ สมัยตะกี้ข้อไล่ๆนี่ก็เว้ากันไปเป็น
ครับ
แสนสองแสนแล้ว
ครับ ตั้งแต่ลูกก็สิได้ 3-4 หมื่นอยู่มั้งช่วงมองหันนี่
เนาะ นี่เอาเบิ่งลำโตมันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งนี่นะครับพอชาติเราเปิดไว้โคมละ50,000นะครับราคาก็คือราคาห้องนั่นแหละนะครับ ขอบคุณพ่อชาติเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งของน้องฟิล์มต่อบัดตานี้นะครับขอบคุณหลายๆพ่อ
ครับผม
อยากได้โทรมาเด้อยก สองโคมรถได้หลายแล้วว่ะ
ครับ
<laughs> คากหลายเดี๋ยวใส่เบอร์โทรไปให้เนาะ
ครับผม
เอาบัดตานี้พากลับมาเบิ่งคอกของ น้องฟิล์มนะครับ ชัยพรฟาร์มนะครับหลังจากที่ไปเบิ่งคอกของพ่อชาติ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ น้องฟิล์มก็เลี้ยงงัวมา 5-6 ปีแล้ว
ครับ
เป็นจังไดรูปคือพ่อใหญ่บ่
ก็มีหลุบมีได้นั่นล่ะครับ
<laughs> ได้
ยามงัวมันขึ้นมันลง
มีหลุบมีได้
ครับ
อันที่เลี้ยงอยู่ตอนนี้จักโต
สามตัวนี่ล่ะครับ
โอ้ 3โตเลี้ยงไว้3โต
ครับ
พูดไกลๆน้องผู้ใดน่ะอยู่ใน
อันของพี่น้องครับของน้องยายครับ
ของพี่น้องบ่ โอ้
ครับ
ของน้องฟิล์มเหลืออยู่3โตแค่นี้แม่นบ่
แม่นครับ
ก็ซื้อมาขายไป
ครับ
ไปเห็นโตถึกใจก็ซื้อมา
ครับ
มีพี่น้องเข้ามาเห็นอยากได้ก็ขายไป
ครับ
บัดตอนนี้ขายไปแล้วก็
ซื้อตัวใหม่มาเลี้ยงครับ
ไปหาซื้อตัวใหม่มาเลี้ยง <laughs> นี่ เห็นบอกว่าอยากขายตัวใดอยากขาย
แม่ลูกนี่ล่ะครับ
โอ้แม่ลูกนี่บ่
ครับ
เอาลูกนี่เป็นลูกผสมหลอดหรือผสมโต
ตอน ผสมโตครับ
อ๋อผสมโต
ครับ
ผสมโต
พ่อพันธุ์แถวบ้านนี่ล่ะครับ
จักเดือนละนี่
ประมาณ 4 เดือนนี่ล่ะครับ
ประมาณ4 เดือน
ครับ
ประมาณ4 เดือนเป็น ลูกตัวเมียพี่น้องไปพาไปเบิ่งแม่แน่แม่ซื้อมาหลายปันใด
แม่บ่จักไหนเนี่ย
ฮะ
หัวหลุนคือแม่บ่จัก
หัวหลุนบ่
ครับบ่ได้จูดบ่ได้แจงแล้ว
เอาแม่มันหัวหลุนแบบบ่ได้แต่งมาแม่นบ่
ครับแม่นะครับ
โอ
ครับ
ธรรมชาติ
้ บ่ได้จี้บ่ได้ขุดเนาะ
ครับ
โอ้ เป็นงัวหัวหลุนพี่น้อง เป็นงัวบ่มีเขา
ครับ นี่ งัวหัวหลุนครับ
น้องฟิล์มซื้อมาโดนแล้วบ่นี่
โดนแล้วครับ ได้อันนั้นลูกตัวที่สองแล้วครับ ลูกแรก
โอ้ ลูกตัวที่สองแล้วบ่
แม่นครับ
โอ้ ซื้อมาหลายปานใด
ซื้อมา 50,000 กว่าครับ
ซื้อมา 50,000 กว่า
ครับ แต่งัวเพิ่นขึ้นราคาพุ้นนะครับ
ซื้อมาแต่เป็นราคาคืออันพ่อชาติคือกัน
แม่นครับ
โอ้ ซื้อมา 50,000 กว่า
ครับ
ลูกมันจักโตละอยู่นำน้องฟิล์มนะ
อันตัวนี้ตัวที่สองครับ
ตัวที่สอง
แม่นครับ ตัวแรกลูกเถิกขายไปแล้วครับ
โอ้ ตัวแรกลูกเถิกขายไปแล้ว เออ ครับ มันบ่มีเขาพี่น้อง มันก็อยากจะขึ้นอยู่ แต่มันบ่ขึ้นนะครับนี่ ก็สูงประมาณ 135 บวกเกือบ 140 เนาะ
ครับ
นี่ ตอนนี้ผสมหรือยัง
ยังครับ เพิ่นให้นมลูกอยู่ครับ
โอ้ ให้นมลูกอยู่
แม่นครับ
ลูกยังน้อยเนาะ
ครับ
น้องฟิล์มว่าหลายปานใดนะแม่ลูก
อัน 40,000 ต่อรองได้ครับ
โอ้ 40,000 ต่อรองได้เนาะ
ครับ คันไผมีควายงามก็เอามาเปลี่ยนก็ได้ครับ <laughs> ตอนนี้อยากเลี้ยงควายอยู่
อยากหันไปทางควายคือ
ครับ
พ่อใหญ่แล้วว่าตอนนี้
แม่นครับ
ก็ถือว่าเป็นงัวโครงใหญ่อยู่พี่น้องนะครับ แต่ว่าน้ำเลี้ยงสิสู้พ่อชาติบ่ได้จักหน่อยเนาะนี่
ครับ แต่กี้เพิ่นตั้งท้องเพิ่นอ้วนๆ อยู่นี่ เพิ่นให้นมลูกเพิ่นจ่อย
โอ้ กำลังให้นมลูกอยู่นะครับ
แม่นครับ
อยากได้ 40,000 แม่ลูกนะครับ ต่อรองได้ เออราคาคือราคาเอิ้น
ครับ
ราคาฮ้อง แต่ว่ายังต่อรองได้พี่น้องนะครับนี่ จริงๆ นัดน้องฟิล์มไว้กับ 2 มื้อที่ผ่านมาแล้วล่ะ ผมบ่ว่างนะครับ
ครับ
ก็เบอร์โทรน้องฟิล์ม
เบอร์ 099
099
ครับ 938
938
7278 ครับ
7278
ครับ
มาถ่ายงัวที่น้องฟิล์มซื้อมา ช่วงงัวแพงนะพี่น้อง ในราคา 50,000 นะครับ แต่ว่ามื้อนี้บอกอยากขายออกนะครับ ฮ้องไว้ 40,000 เป็นแม่กับลูกนะครับ นี่เป็นงัวบ่มีเขานะครับพี่น้อง กำลังเลี้ยงลูกอยู่นะครับ 40,000 ต่อรองได้เนาะน้องฟิล์มเนาะ
แม่นครับ
เป็นจั่งใดเลี้ยงงัวมามีกำไรแหน่บ่
ก็ยามเพิ่นเป็นราคาก็ได้กำไรอยู่ครับ โอ้ ยามเพิ่นลงก็หลุบครับ
ยามเป็นราคาก็พอได้เนาะ
ครับ
แต่ว่าคันราคามันเป็นซุมื้อนี่ก็หลุบว่าซั่นเถาะ
ครับ
คือแม่นี่นี่ขายลูกมันไปได้จักหมื่นนะ
ได้ 20,000 ครับ
ได้ 20,000
ครับ
เหลือค่าตัวแม่มัน 30,000
ครับ
ค่าเลี้ยงบ่ต้องคิดนะ ค่าเลี้ยงค่าดูแล <laughs> บ่ต้องไปคิดเลยนะประสาทเนาะ โอ้ย มันเป็นแนวนี้ก็พากันแบบ
มันหิวนม
มันอยากกินนมบ่ เอาปล่อยมาหาแม่มันเบิ่ง เอามาใกล้ๆ กันมาเบิ่ง ก็เป็นวัยรุ่นยุคใหม่นะครับ พี่น้องนะครับ เลี้ยงงัวแบบซื้อมาขายไป ในช่วงงัวเป็นราคา มีพี่น้องมาเบิ่ง อู้ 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 มีพี่น้องมาเบิ่งกะพอได้ขายกำไรแหน่นิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามันบ่เป็นราคาคือซุมื้อนี้นะครับ ก็ต้องยอมรับความจริงนะครับ ขายหลุบก็คือต้อง คันมันเมื่อยนะครับ ก็ต้องยอมหลุบนะครับ นี่ โคมนี่นะครับ น้องฟิล์มว่า 40,000 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ครับ คันไผมีควายก็เอามาเปลี่ยนได้ครับ
มีควายก็เอามาเปลี่ยนได้ ควายต้องเกรดใดล่ะ ก็ต้องไปเบิ่งเอาเนาะ
ครับ
เบิ่งเอาพี่น้องนี่ แต่ว่าแม่งามอยู่นะครับนี่ แม่นี่พ่อเอาไปเฮ็ดเป็นแม่บอกผสมวากิวอยู่นะครับ แนวนี้นะครับ ลูกกับตัวเมียอีกนะครับนี่ โอ้ <laughs> คือคักดื้อแฮงนั่นน่ะ นั่นน่ะ
ดื้อครับ ดื้อ
ดีดหน้าดีดหลังอยู่นั่นน่ะ นั่นน่ะ เอา ผู้ใดอยากได้ก็โทรมาหาน้องฟิล์มเนาะ
ครับ
ราคาต่อรองก็พูดคุยกัน 40,000
แม่นครับ
นี่ก็เอาที่คนซื้อ ซื้อได้นะครับ
ครับ คันมีควายมาเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ครับ
เออ เอา มื้อนี้ขอบคุณน้องฟิล์มหลายๆ แล้วก็ขอบคุณพ่อชาตินำนะครับนี่ พามาเบิ่งคอกควายของพ่อชาตินะครับ ซื้อมาช่วงแพง โคมละเป็นแสน 150,000 นะครับ 70,000 80,000 นะครับ มีแต่หลุบกับหลุบ พ่อชาติละว่าเนาะนะครับ น้องฟิล์มกะเพิ่นบอกว่าพ่อใหญ่พาเฮ็ดนะครับ ก็เลยเฮ็ดนำพ่อใหญ่นะครับ ยามได้ก็ได้
ยามเสียก็เสีย
ยามเสียก็เสีย เอา โทรมาคุยกันเอาเองเด้อ ผู้ใดอยากได้เด้อนะครับ ขอบคุณน้องฟิล์มเด้อ ครับ ขอบคุณพ่อชาตินะครับ พู้นนะ จ่อยเบิดพ่อชาติผมนะครับ งัวกิน <laughs> ขอบคุณครับ พ้อกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ